รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เปิดห้องประชุมตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยา ที่ปรับปรุงและติดตั้งระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัย นายไพรัตน์เพชรยวนรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานเปิดห้องประชุมตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยา ห้องประชุมนันทโชติที่กองกำกับการตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีอดีตที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้บังคับการตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยา คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยาร่วมทำพิธี สำหรับห้องประชุมนันทโชติจัดสร้างขึ้นโดยดำริของพลตำรวจเอกนเรศนันทขออภัยค่ะ นันทโชติซึ่งดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งก่อนหน้านี้มีสภาพที่คับแคบ และไม่สามารถรองรับต่อจำนวนข้าราชการตำรวจในสังกัดที่เข้าร่วมประชุมทั้ง ยี่สิบหก สถานี และได้เล็งเห็นว่าห้องประชุมนันทโชติมีการเปิดใช้มายาวนานและทรุดโทรม จึงได้ร่วมมือกับคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยาดำเนินการปรับปรุงและติดตั้งระบบเทคโนโลยีต่างๆที่ทันสมัย รองรับการประชุมได้หลากหลายรูปแบบ เพื่อประโยชน์ในการดำเนินการประชุมได้อย่างเหมาะสม และทันต่อสถานการณ์ต่อไป